สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ถ้าให้ไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะหรือว่า support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะทุกคนเมื่อ support แล้วรบกวน add ไลน์มาหาแม่หมอหน่อยนะคะแม่หมออาจจะให้อ่าวอลเปเปอร์เสริมดวงและก็ปฏิทินเสริมดวงนั่นเองนะคะทุกคนค่ะมาค่ะเช้านี้นะคะเรายังไม่ตั้งชื่อนะคะแต่เรารู้ว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณภายในนะคะภายในถึงวันที่สิบเมษายนจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณภายในนะคะตั้งแต่คุณเข้ามาดูจนถึงวันที่สิบเมษายนจะมีดีๆสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนค่ะไพ่อยากบอกอะไรคะมาค่ะให้ไพ่ตั้งตั้งชื่อให้แล้วกันนะคะทุกคนค่ะแต่เราคิดว่าเป็นสิ่งดีๆแน่นอนค่ะตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาดูภายในสิบวันนี้นั่นเองนะคะจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณขออนุญาตครูบาอาจารย์และวันนี้อย่าลืมนะคะไปไหว้ศาลหลักเมืองนะคะเป็นเสาห้าเป็นวันแรงทำบุญใส่บาตรนะคะทำอะไรก็ได้ในวันนี้เป็นเรื่องราวดีๆนั่นเองนะคะปลดทุกข์ปลดโศกปลดโรคปลดภัยนั่นเองนะคะทุกคนค่ะปลดหนี้ปลดสินด้วยนั่นเองนะคะมาค่ะนะคะจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณภายในสิบวันนี้ก่อนวันสงกรานต์นั่นเองค่ะมาค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอุ้ยอุ้ยไพ่ใบเลขใบไพ่ The Fool The Fool เราสับไปแล้วนะคะ The Fool แล้วก็ The Magician นะคะคุณจะได้รับอิสระคุณจะได้ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างเงื่อนไขที่คุณอยู่ปัญหาปมอะไรต่างๆที่คุณอึดอัดคับข้องหมองใจนะตอนนี้คุณจะโดนปลดล็อกไม่เกินสิบสองวันวันที่สิบสองค่ะเราบอกเลยวันที่สิบสองนะคะปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคลี่คลายเพราะปีใหม่ไทยวันที่สิบสี่และนะคะ The Magician คุณเป็นคนเก่งคุณลองลงมือทำอะไรแล้วตอนนี้คุณทำอะไรอยู่หรือเปล่าคะทดลองทำอะไรอยู่หรือเปล่าถ้าคุณทดลองทำอะไรอยู่เราบอกได้เลยว่าคุณจะประสบความสำเร็จและคุณจะมีความสุขในสิ่งที่คุณทำณตอนนี้เวลานี้นั่นเองค่ะนี่คือนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่รายล้อมรอบกายคุณเขามาบอกนั่นเองค่ะและในปัจจุบันสถานะของคุณณตอนนี้เวลานี้คุณมีเรื่องใดที่นะคะไพ่อยากจะบอกคะมาค่ะ โอ้โห งานหนักเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้งานคุณหนักเลย บางคนเอางานมาทำที่บ้าน เพราะว่าหยุดสามวัน long weekend ใช่ไหมคะ บางคนก็หยุดยาวไปถึงสงกรานต์มีไหมคะ บางคนหยุดยาวไปถึงสงกรานต์ <laughs> นะคะ นี่คือนี่คืออะไรคะ Ten of Wands งานหนักมากนะคะ เอางานมาทำที่บ้านด้วยใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ งานหนักแบ่งแบ่งเวลาให้ถูกนะคะ รักษาสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะคะ อย่าปล่อยให้ร่างกายมันมาทวงถามนะคะ ค่ายารักษาโรคนั่นเองนะคะ ทุกคนต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ นี่คือ Queen of Swords ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ นับจากนี้งานการของคุณ คุณจะรับจัดระเบียบการงานของคุณได้ด้วยมือของคุณด้วยหนึ่งสมองสองมือของคุณ แม้งานจะหนักแค่ไหน ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจแน่นอน มันช่วงระยะเวลานะคะ เดือนเมษาเป็นเดือนที่มีวันหยุดเยอะที่สุดนั่นเองนะคะ คุณก็ต้องจัดการงานนับตั้งแต่ตอนนี้ช่วงเวลานี้ สาม วันนี้นะคะ จัดระบบการงานของคุณเสียใหม่นะคะ คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะคะ ราชินีถือดาบเป็นผู้มากบารมีนั่นเองนะคะ จะทำสิ่งกะสิ่งใด คุณก็คิดหน้าคิดหลังอยู่แล้วนั่นเอง แต่ระวังเรื่องคำพูดวาจาที่พูดจากับลูกน้องของคุณกับบริวารของคุณด้วยนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่ เป็นคนพูดตรงๆ บางทีคนอื่นเขาก็อาจจะไม่เข้าใจคำพูดของคุณนั่นเองนะคะ เรื่องการงานให้ระวังคำพูดเรื่องระวังเรื่องอารมณ์เท่านั้นเองค่ะ เพราะว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะ คนเก่งเนี่ยจะหาคนมาตักเตือนคุณยากนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Knight of ขอบคุณค่ะขอบนับตั้งแต่วันนี้ไปนะคะ จนถึงวันที่สิบนั่นเองนะคะ ชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนผ่านนะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณนี่คือ Knight of Coin ถ้าคุณปรารถนาวางแผนทำธุรกิจจะนำเงินไปลงทุนกับบางสิ่งบางอย่าง คุณนำเงินไปลงทุนได้เลยค่ะนะคะ นี่คือนะคะ แต่ถ้าต้องเป็นเงินด้าน นะคะ ลงทุนเงินต่อเงินนะคะ ให้มี passive income ตลอดเวลานั่นเองนะคะ เงินเข้าตลอดเวลานั่นเองนะคะ คุณเป็นคนเก่งถ้าคุณเป็นผู้ชายนะนะคะ คุณเป็นคุณทำงานธนาคารได้เลยค่ะ เราบอกเลยถ้าเป็นผู้ชายนะคะ Knight of Coin นั่นเองนะคะ ทำธุรกิจทางด้านการเงินรุ่งนั่นเองนะคะ ช่วงในชีวิตนี้ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เหมือนกัน แต่ผู้หญิงเนี่ยอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไป คุณเป็นหัวหน้าคนแล้ว บางทีการเงินของคุณ คุณน่าจะนำเงินไปนะคะ ให้โบนัสลูกน้องก็ได้ อย่างนี้ค่ะ ต่อค่ะ Page of Swords ระวังเรื่องอารมณ์เรื่องความใจร้อนนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ ช่วงเวลานี้ถ้าคุณใจร้อนให้คุณท่องพาหุงมหากาฬ ช่วงนี้เทวดาจะลงมาเสวยนะคะ เสวยสุขในพื้นแผ่นดินสุวรรณภูมิเพื่อเปลี่ยนผ่าน นะคะ นาง อ่า เขาเรียกว่านาง นางสงกรานต์ แล้วก็เมื่อนางสงกรานต์ลงมาประทับ ต้องลงมาประทับก่อนวันสงกรานต์นั่นเอง เมื่อลงมาประทับก่อนวันสงกรานต์ สิ่งดีๆ หรือสิ่งไม่ดีก็จะถูกเปลี่ยนผ่าน ณ ช่วงเวลานี้ นางสงกรานต์ลงมาพร้อมกับเทวดานั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่จะเข้ามาสู่ในชีวิตคุณ นับจากนี้มันจะมีการเปลี่ยนผ่าน Page of Swords ให้ระวังเรื่องอารมณ์ให้เยอะๆ ให้ระวังคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย สถานการณ์ในด้านการงานของคุณนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 และการงานของคุณนับจากนี้นะคะ เมื่อคุณเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ แม้จะมีปัญหาเด็กอาจจะมาสร้างความปัญหาลูกน้องคุณบริวารของคุณอาจจะมาสร้างทำให้คุณเขาอาจจะทำงานผิดพลาดก็ไม่เป็นไร บอกว่าไม่เป็นไรให้เขาไปแก้ใหม่นะคะ ทุกคนมีผิดพลาดกันได้พูดแบบนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อคุณซื้อใจเขาได้ เขาจะศรัทธาและเคารพคุณมากที่สุด คุณจะเป็นเหมือนไอดอลของเขาเลยค่ะ เมื่อรู้จักให้อภัยเขาอย่าเมื่อเขาทำให้คุณไม่สบายใจหรือว่าทำงานผิดพลาดหรืออะไรก็ตามนะคะ ให้คุณพูดกับเขาดีๆ เมื่อเราพูดซื้อใจเขาได้ เขาจะรักและศรัทธาเรานั่นเองนะคะนะคะ นี่คือเรื่องงานนั่นเองนะคะ ทุกคนสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณหรือเกิดขึ้นแล้วก็ไม่รู้นะคะ แต่คุณก็สามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะมาค่ะ และนับจากนี้จะมีการเปลี่ยนผ่านตั้งแต่วันนี้ที่คุณเข้ามาดูวันที่ห้าเสาร์ห้านี่แหละค่ะ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณหลังจากนี้นะคะ นับจากนี้การเปลี่ยนผ่านจะเกิดขึ้นกับคุณล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ต่อค่ะ Five of Swords เหนื่อย คุณเหนื่อยมากนะคะ เหนื่อยเลยแหละนะคะ แต่คุณได้เรียนรู้เลยว่าการที่คุณ ไม่รู้จักปฏิเสธงานมันเป็นอย่างไรนั่นเอง งานบางทีเราก็ต้องปฏิเสธ ไม่ใช่เราทำ general เราไม่ใช่ general เลยเจอแบบแบบว่าโอ้โหไปทำเป็นทุกอย่างนั่นเองหัดปฏิเสธนะคะ นี่คือ Five of Swords นะคะ ความพ่ายแพ้ การสู้อยู่คนเดียว ไม่กล้า การเป็นคนที่ยอมคนทุกอย่างมันไม่มีอะไรดี อย่าเล่นบทนางเอก อย่าเล่นบทพระเอกที่โดนกลั่นแกล้งนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องลุกขึ้นสู้ ให้เข้าใจว่าโลกนี้มาเพื่อคุณ คุณคือผู้ชนะ อย่าเป็นผู้อ่อนแอ แพ้ได้แต่ต้องลุกให้เร็วที่สุด นั่นเองอ่อมได้แต่ต้องลุกให้เร็วที่สุด นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ เมื่อคุณเลิกอ่อม เมื่อคุณเลิกยมอ่อมได้ก็ต้องลุกขึ้นได้นั่นเองนะคะ นี่คือ King of Coin นะคะ นะคะ ไม่ใช่เอ่อ King of Coin นะคะ ก็คือนะคะ ราชาถือเหรียญ การงานการเงินของคุณนับจากนี้นะคะ อยู่ตำแหน่งทั้งการงานนะคะ นี่คือถ้าคุณเป็นผู้หญิงบารมีคุณจะเข้ามาหาคุณลูกน้องบริวารที่นะคะ เขากลัวคุณนั่นแหละค่ะ บางทีคุณสั่งเขาแล้วเขาด้วยความกลัว กลัวทันไม่ทันเวลา สิ่งที่คุณคำสั่งเขา เขาอาจจะทำงานผิดพลาดแต่นะคะ ถ้าคุณรู้จักเข้าใจเขา เข้าใจเรา แล้วทุกอย่างมันจะผ่านมาได้ด้วยดี และนะคะ เรื่องการเงินนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายราชาถือเหรียญนะคะ การเงินของคุณนับจากนี้นะคะ เมื่อคุณคิดจะนำเงินไปลงทุนอะไร หรือทำอะไรสักอย่าง คุณก็จะประสบความสำเร็จ และประสบความสำเร็จอย่างเหลือล้นนะคะ นี่คือสิ่งที่ ไพ่มาบอกณช่วงเวลานี้ ณช่วงเวลาก่อนจะเปลี่ยนผ่านเข้าสู่สงกรานต์นั่นเองต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 เมื่อคุณเรียนรู้เข้าใจเอาใจเขาใส่ใจเราทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สิ่งที่เป็นปัญหามันจะแก้ได้ภายในเดียววันนี้นั่นเองนะคะ แล้วการงานของคุณนับจากนี้จะก้าวเข้าสู่ความเจริญรุ่งเรือง ยุคแห่งความเจริญของคุณอย่างแท้จริง ยุคแห่งการงาน ยุคที่ตอนนี้มีคนหลายคนบอกว่าแม่หมอบางคนที่ตลาดประตูน้ำซบเซามาก หรือแม่ค้ามือทองอันดับหนึ่ง ก็ยังไลฟ์สดยังไม่มีใครมาซื้อของหรืออะไร นั่นแสดงว่านะคะ เขาต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์เหมือนชีวิตคุณนี่แหละค่ะ ถ้าคุณเจอแบบนั้น คุณต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ ถ้ากลยุทธ์ A มันไม่เหมาะสมกับเราก็เปลี่ยนเป็น B เป็น C อย่าลืมว่าพยัญชนะภาษาอังกฤษมีตั้ง ยี่สิบห้า ตัวอักษรนั่นเองค่ะ แต่ของคุณไม่มีปัญหาค่ะ เพราะคุณแก้สถานการณ์ได้แล้วนั่นเองนะคะ นี่คือแปด Eight of Wands นะคะ การงานของคุณ คุณจะได้ถ้าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตาม คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งครั้งนี้นะคะ คุณจะได้ไม่ได้อยู่ที่เดิมนะคะ ถ้าเป็นราชการ แต่ถ้าเป็นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว การงานของคุณจะเจริญรุ่งเรือง ยิ่งเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์ที่ไม่ใช่คอนโด คอนโดจะมีความถูกลงนั่นเองนะคะ เราบอกเลยตั้งแต่วิกฤตของแผ่นดินไหวครั้งนี้นะคะ มันจะทำให้คอนโดถูกลงนะคะ ใครอยากเป็นนายหน้าขายที่ดินที่ดินจะแพง แต่ว่าอย่าเพิ่งเอาเงินไปลงทุนนั่นเองต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง ถ้าคุณมีปัญหาหรืออะไรก็ตาม คุณเป็นคนเก่งสเตน ไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คุณมีความเก่งในตัวเองนะคะ เพราะว่าอะไรคะ คุณเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียนะคะ ยอมนะคะ ยอมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองก้าวไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่นั่นเองนะคะ และผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุน ถ้าคุณปรารถนาว่าคุณจะสอบเข้าเลื่อนตำแหน่งนู่นนี้นั่น คุณก็สอบได้นะคะ ผู้ใหญ่ให้การเอ็นดูคุณ แม้จะเพื่อนร่วมงานบางคนอาจไม่ชอบคุณก็ตาม นั่นเอง แต่อย่าลืมว่าผู้ใหญ่คุณพูดอะไร ผู้ใหญ่ก็เชื่อถือคุณ นั่นเองนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้ King of Swords นะคะ King of Swords บารมี ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายบารมีของคุณเกิดแล้วนั่นเองนะคะ และระวังคุณเป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วนะคะ เป็นคนที่มองแล้วเห็น เอ้ย อันนี้มันจะเกิดเงินนะนะคะ แค่คุณเห็นไพ่นี้ใบเดียว คุณก็รู้แล้วว่ามันสามารถทำเป็นเงินให้กับคุณได้ นั่นเองค่ะ นี่คือนะคะ นี่คืออะไรคะ King of Swords นะคะ บารมีของคุณมาถึงแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย ถ้าคุณลงมือทำอะไรแล้ว คุณลงมือทำเต็มที่ แล้วบารมีของคุณก็บังเกิดแล้วนั่นเองนะคะ และมันจะมาเร็วมาก ธุรกิจการงานของคุณบางทีคุณไม่เชื่อเลยว่าคุณจะจัดการงานแบบนี้ งานที่ยากๆ งานที่คนอื่นเขาว่ายาก แล้วคุณจัดให้เสร็จภายในไม่กี่วันก่อนสงกรานต์ด้วยซ้ำนั่นเองนะคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 และที่สำคัญถ้าเป็นผู้ชาย คุณประสบความสำเร็จ คุณ คุณได้เรียนรู้ คุณได้เข้าใจว่านะคะ คุณลงมือทำอะไรแล้ว คุณศึกษาให้แน่วแน่ คุณเป็นคนที่เก่งนะคะ ถ้าจะคิดทำอะไรแล้ว คุณต้องวางแผน เอ บี ซี อยู่ตลอดเวลานะคะ King of Wands แล้วถ้าคุณปรารถนาสิ่งใดเล่า สิ่งนั้นจะบังเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่คิดไต่ตองมีความรอบคอบ เออ มีความรอบคอบนั่นเองนะคะ นะคะ แล้วคุณเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ที่ดี มีความรอบคอบในตัวเอง ในทุกเรื่องราว คุณถึงได้ยืนอยู่ในตำแหน่งที่ไม่เหมือนใคร และไม่มีใครเหมือน และใครก็ไม่กล้าเทียบเทียมตำแหน่งคุณได้นั่นเองนะคะ คุณเป็นคนที่มีความสามารถมองการไกล ไม่ใช่มองแค่หนึ่งปี แต่คุณมองเป็นสิบสิบปี เหมือนแจ็คหม่า เหมือนอีลอนมัสก์ อีลอนมัสก์เมื่อเขารู้ว่า เอ้ย เขาเข้าไปช่วยเป็นผู้ช่วยนะคะ ของทรัมป์แล้วเศรษฐกิจแล้วนะคะ รถไฟ เอ่อ ธุรกิจของเขานะคะ ตลาดหุ้นของเขาดิ่งลงนะคะ เขาก็นะคะไม่ได้เป็นที่ปรึกษาของทรัมป์แล้ว เขาก็มาลุยกับธุรกิจของเขา นี่แหละค่ะ คือตัวคุณเมื่อคุณรู้ว่า เอ้ย ตรงนี้มันไม่เหมาะกับเรา คุณก็เดินออกมา และคุณได้เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ตอนนี้การงานการเงินธุรกิจของคุณกำลังจะเข้าสู่ยุคแห่งการพัฒนาตัวเองนั่นเองนะคะ ยุคพัฒนานี้เลยค่ะ มันจะนำความมั่งคั่งร่ำรวย เพราะคุณจะเป็นนักพัฒนาตลอดเวลา ถ้าเมื่อไหร่ไม่ได้อยู่ในยุคพัฒนา อยู่ในจุดสูงสุดแล้วอ่ะ มันจะ มันจะลดลง มันจะถดถอยนั่นเองนะคะ ทุกคนมาค่ะต่อค่ะ ทุกคนนะคะ นี่คืออะไรคะ Ace of Ace of Cup นะคะ แปดถ้วยบางคนนะคะ หมด passion กับบางสิ่งบางอย่างแล้ว คุณกำลังบางท่านนะ ถ้าหมด passion กับเรื่องการงาน บางคนอาจจะออกจากงานก็ได้ หรือว่าหมด passion กับเรื่องความรักหรืออะไรก็ตาม ณ สถานการณ์ตอนนี้ คุณกำลังจะก้าวเดินออกมาจากความหมด passion ในตรงนั้น นั่นเองนะคะ แล้วนะคะ คุณก็จะเดินออกมาไปหาน้ำบ่อหน้า น้ำบ่อหน้าที่มีสิบถ้วย พร้อมจะเติมเต็มให้คุณได้รับความสุข นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ระวังเรื่องอารมณ์ The Devil นะคะ The Devil ระวังเรื่องอารมณ์นะคะ นะคะ แล้วระวังเรื่องคำพูด อารมณ์ ความมัวเมา ความลุ่มหลงนะคะ ระวังเรื่องนี้นิดนึงนะคะ นะคะ นี่คือไพ่ออกมาเตือนนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วไงต่อคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ณ ช่วงนี้ไพ่อยากบอกอะไรคะ ภายในสิบวันนี้ ก่อนที่จะเกิดวันสงกรานต์นั่นเองนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ จะมีสิ่งดีๆบ้างไหม มีสิคะ เป็นราชาถือไม้เท้า เป็นราชาถือเหรียญ เป็นราชาถือดาบ ความสำเร็จแต่ระวังเรื่องอารมณ์ ถ้าคุณหมด passion กับเรื่องอะไร ให้ไต่ตองเยอะๆนะคะ รู้ว่าความหมด passion มันหมด มันหมดเร็วจริงๆค่ะ เพราะเราก็เคยเป็น ใครจะล้างอะไรก็เอาไม่อยู่ แล้วเขาเรียกว่าจังหวะชีวิตนั่นเองต่อค่ะ Queen of Cup ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ คุณได้ไต่ตองทุกสิ่งทุกอย่าง คุณได้เรียนรู้เพราะประสบการณ์ของคุณนะคะ ที่คุณเข้าใจคนอื่นนั่นแหละค่ะนะคะ Queen of Cup ถ้าเป็นคุณแม่ ถ้าเป็นคุณแม่นะคะ คุณมีความเป็นห่วงลูกนะคะ เป็นห่วงลูกคุณมาก ว่าลูกคุณอะจะมีอารมณ์เป็นอย่างไรนะคะ ห่วงแหนลูกมากนั่นเอง แต่ถ้าเป็นผู้หญิงที่นะคะ เป็นผู้หญิงที่โสดนะคะ คุณจะโสดแบบสวยๆนะคะ คุณพร้อมที่จะเป็นภรรยา คุณพร้อมจะเป็นแม่พันธุ์ให้กับผู้ชายหลายๆ ให้กับผู้ชายที่คุณรักนั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ ราชินีถือถ้วย คุณเป็นคนมองมองโลกในแง่ดี แล้วคุณเป็นคนที่มอบความสุข เติมเต็มความสุขให้กับตัวเอง นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ The Tower ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะจบลงนะคะ ภายในเร็ววันนี้แหละค่ะ เพราะมันจบแบบแลนสไลด์ ปัญหาที่คาราซาซังที่คุณน่าจะรู้ว่ามันคืออะไรนะคะ บางคนจบมาแล้วนะคะ บางคนกำลังจบนั่นเองนะคะ คุณน่าจะได้หลุดพ้นออกจากนะคะ ปัญหาที่คุณเจอณขณะนี้แล้วค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน นะคะ หรือว่าเรื่องนะคะ ความรัก หรือสิ่งที่คุณหมด passion นั่นแหละค่ะ คุณกำลังจะจบนะคะ และคุณจะได้สิ่งใหม่ๆ มันจะจบและแลนสไลด์แบบรวดเร็วนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 การจบครั้งนี้ นี่คืออะไรคะ นี่คือ The Sun นี่คือ The Sun สิ่งที่คุณปรารถนาจบแล้วมันก็เกิดสิ่งใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆมันจะเกิดเร็วมาก แต่บางคนธุรกิจมีปัญหาธุรกิจล้มละลาย หรือว่าเกือบจะล้มละลาย แต่ก็ฟื้นขึ้นมาได้ เพราะความยืนหยัดของคุณ เพราะความเก่งความสามารถของคุณนี่แหละค่ะ รู้จักเอนไหวนะคะ เหมือนต้นอ้อที่ล้อลมนะคะ ไม่ใช่นะคะ แข็งเหมือนหลักเสาไฟฟ้านะคะ เมื่อโดนลมแรงมันก็หัก มันก็โค่นนั่นเองค่ะ แต่นี่ไม่ใช่ตัวคุณ คุณจบแบบแลนสไลด์ก็จริงนะคะ แบบ Tower ก็จริง แต่คุณก็ลุกขึ้นมาเป็น The Sun นั่นเองค่ะ ไม่มีอะไรจะดีเท่ากับ The Sun อีกแล้วนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับในช่วงเวลานี้นะคะ แสงตะวันแห่งวันใหม่พระอาทิตย์ของคุณกำลังเกิดให้คุณได้รับนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ระวัง การงานค่ะนะคะ การงานคุณจะเคลียร์การงานได้ ถ้าคุณรู้ว่าเฮ้ยมันที่มันจบเนี่ย เรื่องที่คุณหมด passion เนี่ย เพราะเรื่องการงาน เรื่องอื่นไม่มีปัญหา เรื่องครอบครัวไม่มีปัญหานะคะ แต่มันจะมีปัญหาเรื่องเพื่อนร่วมงานของคุณนี่แหละค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นให้คุณเข้าใจเลยเลยว่านะคะ ต่างคนต่างพ่อต่างแม่นะคะ จะให้คนอื่นมามีนิสัยเหมือนเราก็ไม่ได้จริงไหมคะ ขนาดพี่น้องกัน คลอดท้องเดียวกัน ยังนิสัยไม่เหมือนกันเลย ให้คุณคิดแบบนี้นะคะ แล้วคุณจะมีความสุข คุณจะได้ไม่เป็นกังวลนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ สามดาบ มันจบลงแล้วค่ะ ปัญหาเรื่องความรัก ถ้ามีปัญหาเรื่องความรักรักสามเศร้าหรืออะไรก็ตามนะคะ มันกำลังจะจบลงนะคะ ทุกคน และมันหรือบางคนจบแล้วล่ะค่ะนะคะ เพราะมันขึ้น The Tower และยังไงต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 คุณจะได้ตามที่คุณปรารถนาจัดมินนะคะ สิ่งนี่คือคุณไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะ นี่คือซุนหงอคงนั่นเอง จัดเมนแสงสว่างพระอาทิตย์ของคุณได้เกิดขึ้นแล้ว วิบากกรรมต่างๆ มันได้จบลงแล้วนั่นเอง จัดเมนคุณขอดำก็ได้ดำ คุณขอขาวก็ได้ขาว แต่ที่แน่ๆ คุณได้รับคำพิพากษาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แน่นอนค่ะ แสงตะวันแห่งวันใหม่เกิดขึ้นค่ะ ทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันจะเคลียร์ได้ค่ะ ปัญหาในเรื่องอะไรคะ ปัญหาในเรื่องการงานนะคะ ปัญหาในเรื่องการงานและปัญหาในเรื่องความรักที่คุณอ่อม ที่คุณยมทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเตรียมตัวเฉลิมฉลอง นี่คือนางสีดานะคะ นางฟ้านางสวรรค์มาลำอวยพรให้ความสำเร็จกับคุณนั่นเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คุณเตรียมตัวเฉลิมฉลองเป็นนางสงกรานต์ได้เลยค่ะ เป็นนายสงกรานต์ได้เลยนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ เตรียมรับความสุขเฉลิมฉลองในวันสงกรานต์ก่อนวันสงกรานต์ก็ได้นั่นเองนะคะ ขอบคุณค่ะ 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 เตรียมเฉลิมฉลองครอบครัวใหญ่คุณจะได้มีความสุขอีกครั้งก่อนวันสงกรานต์แน่นอนค่ะ ทุกคน คุณจะได้เฉลิมฉลองก่อนวันสงกรานต์แน่นอนค่ะ เฉลิมฉลองอะไรคะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ Ten of Coin นะคะ การเงินของคุณจะเข้ามา คุณปรารถนาที่คุณจะมีเงินปลดล็อกเรื่องเงินเรื่องทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะได้เงินเข้ามา คุณปรารถนาเรื่องเงินใช่ไหมคะ คุณจะได้เงิน คุณเตรียมตัวเฉลิมฉลองเลยค่ะนะคะ ครอบครัวใหญ่ครอบครัวของคุณจะเป็นครอบครัวใหญ่ มีทรัพย์มีสินเข้ามานะคะ ก่อนวันสงกรานต์หรือหลังวันสงกรานต์ก็ได้ที่คุณปรารถนานั่นเอง ชีวิตคุณจะมีแต่รอยยิ้ม แสงสว่างคุณเป็นผู้ดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือความสวยงาม The Fool คุณจะได้รับอิสระนั่นเองนะคะ และที่สำคัญ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นางฟ้านางสวรรค์มาอวยพรให้คุณนี่ไงคะ นี่คือนางฟ้านางสวรรค์มาอวยพรให้คุณคำพิพากษาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นี่คือคำพิพากษาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มอบให้คุณเทวดาและนางฟ้ามามอบให้คุณนั่นเองแสงตะวันแห่งวันใหม่นะคะ มันจบลงแล้วค่ะ ปัญหาที่คาราคาซังของคุณนะคะ นี่คือไพ่ที่ดีที่สุด ดีโคตรๆนะคะ คุณได้รับสิ่งใหม่ๆในชีวิตแน่นอนค่ะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างถูกแก้แสงตะวันแห่งวันใหม่ จัดเมน นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ ครอบครัวคุณจะมีความสุข ได้รับความอบอุ่น รวยเหลือๆ รวยล้นๆ รวยฉ่ำๆนั่นเองนะคะ คุณคนขาวันนี้เช้านี้แม่หมอไปแล้วนะคะ อย่าลืมไปไหว้ศาลหลักเมืองนะคะ แล้วก็พระแม่ธรณีด้วยนะคะ ก่อนไหว้พระแม่ธรณีก็อย่าลืมเอามือไปแตะที่กระถางธูปแล้วก็มาแตะหน้าผากแล้วก็แตะมือแตะเท้านะคะ แล้วก็อธิษฐานขอให้เราเป็นลูกรักของพระองค์ท่านนั่นเองนะคะ พระแม่ธรณีอยู่ที่ไหนคะ ถ้าอยู่กรุงเทพอยู่ที่ติดๆกับศาลหลักเมือง แต่ถ้าไม่ได้ใครไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพนะคะ ศาลหลักเมืองที่ที่ที่คุณทำงานอยู่นั่นแหละค่ะ มีทุกจังหวัดมีศาลหลักเมืองนะคะ วันนี้เช้านี้แม่หมอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ